บางทีตามท้องถนนเห็นว่างๆจะเอารถไปจอดมั่วซั่วนี่ไม่ได้นะครับเพราะว่าอาจจะโดนเจ้าที่เจ้าทางเล่นงานเอาได้ครับ
แกรู้ตัวหรือเปล่าว่ากำลังลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะ
อย่างคุณพี่ท่านนี้ครับจอดรถลงไปเดินเล่นแค่แป๊บเดียวกลับมาเห็นสภาพรถนี่แทบจะกรี๊ดสลบครับก็เพราะว่ายางหลังฝั่งซ้ายมีรอยฉีกขาดยังกับโดนอะไรทิ่มแทงมายังไงอย่างนั้นเลยครับไอ้เรื่องที่มาของแผลยังคงต้องหาคำตอบกันต่อไปครับแต่ไอ้ที่เราตอบได้ตอนนี้เลยก็คือว่าสภาพยางที่ฉีกขาดตรงแก้มแบบนี้หมอไหนก็เอาไม่อยู่เห็นทีว่าจะต้องเปลี่ยนยางเท่านั้นครับงานนี้เฮียนนท์ล้อซิ่งสาขา 2 ก็เลยจัดให้เปลี่ยนยางดันลอป AT5 255/60 R15 ให้คุณลูกค้าไปครับระหว่างที่คุณลูกค้ากำลังรอทางเราติดตั้งให้คุณพี่แกก็แอบมาสอยคิวกันงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งสองคนแฟนสาวไอ้หนุ่มโสดอย่างเราเห็นภาพนี้ก็ทำใจดูต่อไม่ได้จริงๆครับก็เลยหนีออกมาดูพี่ช่างเขาทำงานกันต่อครับใช้เวลาแค่ไม่นานครับทีมงานคุณภาพ1,000,000%ของเฮียนนท์ล้อซิ่งก็ประกอบยางพร้อมกับถ่วงล้อให้เรียบร้อยครับขอบคุณคุณลูกค้าที่ไว้ใจให้เราได้ดูแลแล้ววันข้างหน้าจะไปจอดรถที่ไหนก็ดูเจ้าที่เจ้าทางให้ดีๆนะครับคุณพี่
ให้เฮียนนท์จัด รับรองว่าจบ